กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าขาผู้ที่อยู่ทางไกลและกระทางไกลทางใต้และกระทางเหนือในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะที่กำลังรับชมคลิปของผู้ข้าอยู่ตอนนี้พี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆพี่น้องที่ผู้ข้าสิเอามาฝากมาต้อนพี่น้องเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอืมเอาภาพคือจากมืดได้บัดนี้อืม อันมื้อนี้พัชชาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกลีบพัดหรือว่ากลีบเกล็ดนาคพี่น้องเป็นกลีบที่จุดอ่อนของพัชชาเลยพยายามหลายต่อหลายคลิปก็บ่ได้ดังใจเฮ็ดเป็นแต่บ่สวยบ่งามพี่น้องจ๋ามื้อนี้พัชชามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากมาต้อนพี่น้องลองมาเบิ่งนำกันว่าสิสวยสิงามพอใช้ได้บ่เนาะคลิปนี้อย่าว่าสอนเด้อมาเฮ็ดสู่กันเบิ่งแล้วก็ขอคำแนะนำกับอันแม่ๆ เอฟ ซี หมู่พวกเนาะพี่น้องเนาะ แนะนำพัชชามาได้เด้อพี่น้องเพราะว่านี่คือจุดอ่อนของพัชชาพัชชาเฮ็ดหลายต่อหลายครั้งแล้วเนาะแต่ครั้งนี้ก็รู้สึกประทับใจคิดว่าโอเคแล้วในระดับหนึงคือเกล็ด กีบเกล็ดนาคแบบนี้พี่น้องจ๋าเนี่ยกีบเกล็ดนาคแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นแล้วเนาะและก็เป็นเทคนิคนึงที่เฮ็ดแบบทำให้เราเฮ็ดง่ายขึ้นพี่น้องจ๋าสำหรับใครที่ยังบ่เป็นคือพัชชาเนาะหรือว่ายังบ่เก่งให้มาเบิ่งคลิปของพัชชานี่ว่าอาจจะเก่งขึ้นอาจจะเป็นเร็วขึ้นเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า อันนี้คือกีบตัวอย่างที่พัชชาได้เฮ็ดไว้พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ อันนี้สามารถเฮ็ดเกล็ดนาคได้แล้วพี่น้องนี่ เกล็ดนาค ก็สิบ่ได้งามเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องจ๋าพัชชาก็ยอมรับว่าเพิ่งเก่งเพิ่งเป็นเนาะเพิ่งเป็นยอมรับเด้อพี่น้องจ๋าก่อนหน้านี้บ่เป็นเลยเป็นกีบที่พัชชาเฮ็ดยากมากพี่น้องบ่แม่นว่าพัชชาสิเป็นทุกอย่างสิเก่งทุกอย่างบ่แม่นเด้อพี่น้องยอมรับได้เออไผมีเทคนิคดีๆก็แนะนำมาเนาะแต่มื้อนี้พัชชาสิมาสอนเทคนิคการเฮ็ดให้เป็นอ่า กีบพัดแนวนี้เนาะพับทบเครื่องใบตอง ใบตองนี่ประมาณสามนิ้วเด้อจ้ะ พับทบเครื่องใบตองก่อน หลังจากนั้นพัชชาสิบ่ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้หลายๆคนสิใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้เพราะพัชชายังบ่เก่งนิ้วชี้กับนิ้วโป้ออกมากะ นี่กีบนี้พัชชาใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้ส่วนสองกีบนี่พัชชาใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางเออนิ้วชี้กับนิ้วกลางสองนิ้วเท่านี้ เวลาเฮ็ดนี่จ้านี่ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนี่ อันนี้สูตรพัชชาเด้อพี่น้องเด้อที่พัชชาเป็นเพราะว่าใช้สองนิ้วนี่เออลองไปเฮ็ดเบิ่ง ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางอันนี้คีบลงไปแล้วก็ดันบัดนี้ อ่ะใช้นิ้วโป้ดันก่อนก็ได้อ่ะ นิ้วชี้กับนิ้วกลางคีบลงไปแล้วก็ดัน ดัน ดัน คีบแล้วก็ดัน ดันนิ้วไปใช้นิ้วโป้พร้อมซอยคีบแล้วก็ดัน คีบแล้วก็ดัน คีบแล้วก็ดันไปข้างหน้า พึบนี่จ้ะพี่น้องจ๋า เฮาก็สิได้เป็นกีบ เกล็ดนาคแนวนี้จ้ะหลังจากนั้นเฮาก็ใส่การแม็กบัดนี้ แป๊บแป๊บแป๊บหันหลังกลับแม็กพร้อมอย่าแม็กแต่ทางหน้าเด้อจ้ะกีบนี้ถ้าบ่แม็กข้างหลังบ่อยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ้านี่ เห็นบ่หลังจากนั้นเราก็ค่อยมาตัด ให้เพิ่นเป็นทรงแนวนี้ พร้อมที่จะเอาไปประกอบ หรือว่าเอาไปเฮ็ดเกล็ดนาคได้เลยพี่น้องจ๋าเอาเบิ่งนำกันใหม่จ้ะเมื่อกี้มือถึกน้ำมันบะกอกเลยอยากมันอยากลื่นเด้อพี่น้องเด้อที่จริงบ่ควรฉีดน้ำมันบะกอกก่อนเด้อ แต่พัชชามาฉีดชิ้นงานนี่ละมือมาจับเพิ่นเลยอยากมันอยากลื่นที่จริงต้องให้ใบตองแห้งๆแนวนี้ละจ้ะ นี่เด้อนี่จับพับมาก่อนนี่นิ้วชี้กับนิ้วโป้จับหักมาทบมาหนึ่งอัน หลังจากนั้นจากใช้นิ้วกลางนิ้วชี้คีบนิ้วโป้ดัน อันหนึ่ง ดันสอง ดันสาม ดันสี่ ดันห้า ดันหก ดันเจ็ด ดันแปด จ้ะ ดันแปดดันเก้าก็ได้เด้อจ้ะหันถ้าเฮาดันเก้า ก็สิประมาณนี้ บัดนี้เฮาเฮ็ดเท่าใดเฮาก็ต้องจำว่าเฮาแปดเฮาก็ดันแปดตลอดเฮาดันเก้าเฮาก็ต้องดันเก้าบางคนดันเจ็ดก็ต้องดันเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเฮาไปประกอบเพิ่นจังสวยเนาะ โอ้ยดีใจพี่น้องเป็นกีบที่พัชชานะเรียนรู้หลายต่อหลายรอบหัดเฮ็ดต่อหลายครั้งแต่บ่ได้ใส่ใจเพราะว่าบ่คิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดอ่าเกล็ดนาคกีบพัด แต่บัดนี้พอมาพับกีบอื่นแล้วรู้สึกว่าเพิ่นซ่ากีบเพิ่นน้อยแต่กีบพัดนี่ จะเร็วเพราะว่ากีบเพิ่นมีขนาดใหญ่พี่น้องจ๋า เออพัชชาก็ลองมาหลายหลายหลายต่อหลายเทื่อแล้วมันบ่ได้ดังใจนะพี่น้องพอบ่ได้ดังใจแล้วก็บ่อยากเฮ็ดพี่น้องไผเป็นคือพัชชาบ่ บัดมื้อวานนี้ไปยืนเบิ่งงัวเลยจีกใบตองอยู่ข้าง คอกงัวแหละ มาลองพับเบิ่งแล้วอุ๊ยเป็นบัดนี้พี่น้อง <laughs> มันมันสิเป็นนะมันบ่ได้ยากพี่น้องจ๋าเบิ่งนำกันช้าๆเด้อจ้ะ ฮักมุมนี้มาก่อนหนึ่งนี่จ้ะนิ้วโป้กับนิ้วชี้ฮักฮักจับพับมาซื่อๆนี่จ้ะบัดนี้พัชชาใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนี่คีบไว้ใช้นิ้วโป้ดันจ้ะ อันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะคือบ่ไปแบบนี้หก เจ็ด แปด เก้า นี่เด้อจ้ะ ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าโอเคเลยนะ กับแม็กไว้เพิ่นอยู่ แม็กหน้าหลัง ก็สิบ่ได้สวยเป๊ะแต่เราสามารถพัฒนาฝีมือได้แบบนี้พี่น้องจ๋าพอเราเป็นแล้วเนาะเราก็สามารถพัฒนาฝีมือเราได้อีกขั้นหนึ่งระดับหนึ่งเนาะ นี่ นี่ ถือว่าโอเคนะพี่น้องพัชชาวะเนาะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่พัชชามาฝากมาตอนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่สนใจแม็กพี่น้องจ๋าแม็กย้ำแล้วย้ำอีกแม็กใส่สองแถวแบบนี้เด้อจ้าพี่น้องจ๋าแม็กใส่สองแถวแบบนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท ลูกแม็กหนึ่งกล่องเล็ก สิบห้า บาท กล่องใหญ่ สองร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีเฉพาะเดือนนี้เด้อพี่น้องเด้อ ย้ำแล้วย้ำอีกว่าเฉพาะเดือนนี้พี่น้องจ๋า ถ้าเลยเดือนนี้ไปนะค่าส่งสี่